รีโมทคอนโทรลรุ่น GT และ GR Series Inverter มีฟังก์ชันการทำงาน ดังนี้ Fast คือปุ่มเร่งการทำความเย็นแบบทันใจ เมื่อกดปุ่มนี้ไม่เพียงแต่ปรับความเร็วพัดลมของเครื่องตัวในที่ระดับแรงสุด แต่ยังปรับรอบการทำงานของเครื่องตัวนอกให้ทำงานในระดับสูงสุดอีกด้วย เพื่อช่วยปรับอุณหภูมิภายในห้องให้ลดลงในเวลาอันรวดเร็ว และจะกลับเข้าสู่โหมดทำความเย็นปกติโดยอัตโนมัติ หลังจากผ่านไป สิบห้า นาที Auto Vane Control คือ ระบบการควบคุมทิศทางกระจายความเย็น โดยการควบคุมระดับบานเกล็ดด้วยรีโมทคอนโทรล การทำงานสามารถปรับระดับบานเกล็ดด้วยการกดปุ่ม Vane หนึ่งครั้งต่อหนึ่งระดับ สามารถมองเห็นระดับจากรีโมทคอนโทรล โดยสามารถสั่งการปรับทิศทางลง ซ้าย ขวา เจ็ด ตำแหน่ง และทิศทางลมบนล่าง หก ตำแหน่ง ซึ่งช่วยให้กระจายลมเย็นได้อย่างทั่วทุกบริเวณห้องตามต้องการ Backlight แอล ซี ดี คือปุ่มแสดงหน้าจอเรืองแสงในที่มืด เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานรีโมทคอนโทรลในเวลากลางคืน Check Check Error Two Way คือปุ่มตรวจสอบอาการผิดปกติ หรือตรวจหารหัส Error Code ผู้ใช้สามารถตรวจสอบหารหัสผิดปกติบนหน้าจอของรีโมทคอนโทรลได้ด้วยตนเอง ในขณะที่ไฟแสดงการทำงานบนตัวเครื่องภายในบ้านกำลังกระพริบ ให้ใช้รีโมทคอนโทรลปิดเครื่องปรับอากาศ แล้วเพียงกดที่ปุ่มเช็คค้างไว้ สาม วินาที พร้อมกับชี้รีโมทไปที่เครื่องปรับอากาศ รีโมทจะรับส่งสัญญาณจากเครื่องปรับอากาศโดยอัตโนมัติ หากมีอาการผิดปกติที่เครื่องปรับอากาศ ที่รีโมทคอนโทรลจะแสดงรหัส Error Code ให้เห็น เช่น รหัส อี หก หมายถึงการสื่อสารระหว่างเครื่องตัวในและเครื่องตัวนอกผิดปกติ